สบายดีพี่น้องเมื่อสมุสกลหรือฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือต่างประเทศสบายดีเนาะพี่น้อง พี่น้องอันนี้น้องใจกระต่ายคลิปให้ พี่น้องกิน K F C พี่น้อง K F C ก็กินนะพี่น้องเครื่องหนึ่งเลยกินนะ
ปูซื้อให้ ปูซื้อ
โอ้ซื้อให้พี่น้องปูปากเงินมาให้พี่น้องเงินวันเกิดพี่น้องเพิ่นฝากให้ค่ะ ซื้อแบบซื้อ K F C นี่แหละนี่
มาเด้อ
กินและเครื่องหนึ่ง K F C
มาหาสกินให้เบิ่ง
เห็นในโทรทัศน์คิดว่าแซ่บพอกินมันบ่แซ่บปานใดพี่น้อง
มันก็แซ่บอยู่
เอามาเย็นๆเอานั่นแหละกินเย็นๆนี่ เย็นๆก็บ่แซ่บปานใดคิว
คือว่าจั่งซั้นเด้ อยู่บ้านเรามันบ่มีเด้เนาะ
มันจักบ่แซ่บ บ่มีแต่บ่แซ่บ
นี่เพราะว่า K F C นี่ อยู่บ้านเรามันบ่มีขายเด้เนาะ
มันใจก็เออมันใจก็บ่มักปานใด
ฮะ
บ่คัก
ขอบใจเด้อปู่เด้อ
ว่าขอบใจครับปู
ฉลองวันเกิดกิน K F C วันเกิดปู่ปู่ส่งเงินมาให้ อ่า ส่งเงินมาให้กินขนมแต่ว่า เราซื้อ K F C มา อยากลองเด้เพราะว่าบ่เคยกิน
แม่นพี่น้อง ลองก็บ่แซ่บปานใดเพราะเอาตอนมัน แต่นี่เพิ่นกินข้าวเช้าเด้พี่น้อง ยังบ่ได้กินเด้ข้าวข้าวแต่เช้าอันนี้แหละข้าวเช้า
แม่นแหละ เรากินข้าวเช้าเด้อ เพราะว่ามื้อนี้น่ะเราไปต่อบัตรมา ก็เลยยังบ่ทันกินข้าว
ไว้นะ นี่ คิดว่าขนมนี่ มันบ่แม่นขนมเด้นี่พี่น้อง
อิหยังเนี่ยเขาเอิ้นว่าหยังนี่น่ะ
บ่ฮู้
เขาเอิ้นว่าหยังนี่
คือมะกล้วยเลย เขาทอด
แม่นซะบ่
<laughs> ก็ไม่เห็นแหละเออ ก็ทอดเลย
เราสิกินลองเบิ่ง
เลย
แป้ง แม่นบ่มันคือแป้งอันนี้น่ะ
อืมอืมแม่นแม่น
อือแป้งทอดบ่
แม่น
เนาะ
แป้งข้าวคั่ว
โอ้โห
<laughs>
แป้งทอด เออ
แป้งคั่ว
คล้ายๆกับแป้งบ่เฮากินมันน่ะมันเฮ็ดเป็น แบบ นิ่มนุ่มๆมันมันคือแป้งเลย มันก็บ่มีรสชาติหยังเดะเนาะ
ภาษาฮอกกิน
ตามไปไง
ยิ้มเลย
จ้ะ จะเรียบนาย
<laughs>
ตายแล้ว
นี่พี่น้อง อันนี้ก็กินนมอยู่ มีส้มในนม
แกมาดัน
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องใจขอลาไปก่อนนะพี่น้องน้องใจขอตัวไปซื้อ เสื้อให้ตาบิดตะเบนก่อนพี่น้องมือและมือพี่น้องทันมอยมือแม่น้องสนใจด้วยพี่น้อง เดี๋ยวกลางคืนน้องใจอธิบายอีกครั้งพี่น้องเรื่องแม่น้องใจพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย
มันละฮอตเกิด